ฮะ เออ
ทอดเหรอ ไม่ใช่พริกอันนี้แหละ เห็ดขี้หนู ทำสวยเนาะ ไม่ของหนูมีอีกเยอะหนูเอามาเต็มกล่องโฟมไม่เหลือ ขี้หนูเหรอ เป็นไง
มวยเท่านี้
สิบหน่วยเท่านี้สิบสองร้อยโล แล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอาเฮ็ดให้ไปได้กินนะ ต้มมา
ต้ม
ต้มเลยนึง
หนึ่งก็ได้ต้มก็ได้
นึ่งก็ได้ ต้มก็ได้ เอาหนูเอาสิบสอง
เก้าเก้าเออเก้าลูกเด้อ
อ่า
มันแพงอยู่ฝรั่งนะ
ป๊าดล่ำซำเด้นี่เนี่ยเราอยู่ใกล้กันไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวพี่รูดบท
เยี่ยมมาซูมน้องขนาดนั้น
มาเดี๋ยวเหลืองอลามไปหมดเลยนะเนี่ย ตายเลย อยู่ใกล้ไม่ได้นะกิเลสขึ้น
อย่าซูมน้องขนาดนั้นสิคะ
<laughs> โอ้ยวันนี้งานวัดค่ะเพื่อน
เอาไปแล้วต้มหมดเหรอ
ๆงานวัดค่ะ สามไปกับไอ้สาไปเที่ยวเมืองไทยพี่ไปทำเสิร์ฟแทนพี่ก็จะตายอยู่เนี่ยยังไม่ได้นอน เออ โอ้ยให้มันกลับมาเร็วๆเถอะ เป็นไงตัวเองนี่ไข่ไข่ ไข่อะไรที่มันมี
ไข่ปลาเหลือแค่เดียว
ไข่ ไข่อะไรไม่รู้มันมีตัวอยู่ด้วยนั่นน่ะ
ไข่นั่นไงไข่เราไข่เป็ดไง
ไข่ ไข่มันมีตัว
ไข่ไข่เป็ด
เคยกินไหมอะ นี่
ไข่เป็ดไข่อันนั้น
ไข่ไอ้นั่นอ่ะ ไข่มีตัวเคยกินไหมล่ะ ไปไปดู
เขาอยากเอา